สวัสดีครับ ผมชาตาคลีชาราศีกันชาชิงจับนะครับ ชามันจะหา วันนี้มาที่อู่ของสายัน เอ้ยไม่ใช่ สนธยาเซอร์วิสแอนด์พาร์ทนะครับ อาจารย์สนธยาสวัสดีครับ อ่าแหม่อู่ของท่านตั้งอยู่ที่ไหนครับเนี่ยบอกหน่อยนะฮะเผื่อลูกค้าจะมา
ก็ ครับก็อยู่หน้าโรงเรียนเลยครับหน้าโรงเรียนบ้านหนองคูตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
หน้าโรงเรียน โอ้เบอร์โทรศัพท์
ก็ศูนย์แปดหนึ่งครับเก้าเจ็ดห้าสองแปดสามสี่
อ่านะฮะแวะมาใช้บริการกันได้ นะครับ
ครับ
ที่อู่ของเราเนี่ยมีอะไรต่ออะไรจะแนะนำให้กับลูกค้าเดี๋ยวเราตามไปชมกันเชิญครับ
สวัสดีครับ บ่ายนี้ที่อำเภอหนองคูจังหวัดขอนแก่นใช่ไหมครับ
บ้านหนองคูครับ
บ้านหนองคูนะหนองคูคูคลองไม่ใช่คุณครูนะบ้านหนองคู
ใช่ครับ คูคลองครับ
จังหวัดขอนแก่น
ครับ
ที่อู่อาจารย์สนธยานะครับเป็นครูฝึกสอนของชมรมรวมช่างด้วยใจท่านหนึ่งที่ ท่านเก่งหลายอย่างนะครับ ไวริ่งสายไฟซ่อมกล่อง อี ซี ยู วางเครื่องยนต์ แก้ไขระบบรถแปลกๆนะครับมายาวนาน ก็ได้โอกาสเดินทางผ่านมาแล้วก็ ขอมาเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันนะครับในกลุ่มช่างของพวกเราเพื่อ กระชับความสัมพันธ์ แล้วก็แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นใน การดำเนินการของช่างในอนาคตว่า เราสมควรจะ เดินทางไปแนวไหน โดยปกตินั้นอาจารย์สนธยานั้นจะเป็นครูฝึกสอนเรื่องไวริ่งสายไฟกับกล่อง อี ซี ยู เป็นหลักนะครับ แล้วก็ให้ความรู้กับในกลุ่มช่างของพวกเราอย่างเช่นเซ็นเซอร์ต่างๆการวัดเป็นอย่างไร การ อ่านค่าเป็นอย่างไรอาจารย์สนธยาจะเสียสละเวลาเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้ความรู้ในห้องต่างๆ ก็ได้โอกาสมาเยี่ยมเยียนก็เลย ขออนุญาตอาจารย์สนธยาว่าจะจะขอมา ดูงานที่อู่นะครับ เราจะให้อาจารย์สนธยาแนะนำตัวเองก่อนนะครับสวัสดีครับ แนะนำตัวเองนะครับชื่อเสียงเรียงนามอะไรฝึกกระบี่มาจากไหน
ครับ ก็ก็ชื่อสนธยานะครับสนธยาภูริกิจโกศล
ครับ
ก็เมื่อก่อนก็เป็นช่างศูนย์บริการครับ
อืม
ก็อยู่ในอยู่หลายศูนย์ครับ
อืม อ่าโตโยต้าที่แน่ๆแล้วแล้วศูนย์ไหนอีกครับ
ก็ ก็เริ่ม ตั้งแต่ปีสามเก้าครับปีสามเก้าก็
อืม
ทำที่ Honda ครับ
ทำได้
ใช่ครับแต่ว่า Honda จะอยู่ไม่นานครับอยู่
อืม
อยู่ปีเดียวครับ
ครับ
ครับอยู่ปีเดียวแล้วก็ พอดีมันเป็นช่วงคาบเกี่ยว ก็เลยเข้ามาอยู่นิสสัน
อืม
ไปอยู่นิสสันก็
<laughs> หลายค่ายนะ
ครับ ก็นิสสันจะนานหน่อยครับห้าหกปี
อืม ครับ
ครับห้าหกปีแล้วก็ จากนิสสันก็ไปอยู่เบนซ์
อยู่เบนซ์อีก
ใช่ครับอยู่เบนซ์ก็ไม่นานครับ
เขาเรียกเขาเรียกว่าคนหลายใจนะอย่างนี้
เบนซ์ก็
<laughs> หลายค่าย ในความคิดของผมนะครับ
ก็ อะไรครับ
ความรู้ที่ได้มานั้น ไม่หวงเลยสำหรับให้ช่าง ไม่คิดไม่คิด ปิดไว้เลยเลยครับ
ก็ ถ้าเป็นช่างด้วยกันก็ก็ให้ได้ครับ
ให้ได้
ใช่ครับให้ได้ครับให้คำปรึกษาได้แต่ว่า
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ทุกเรื่อง
ครับ
ครับ
เพราะไม่ไม่ไม่มีใครจะรู้หมด
บางมันก็อยู่ที่เวลาด้วย <laughs> อยู่ที่เวลาด้วยครับ
ครับดูระยะเวลาเราทำงานเราว่างก็ไปตอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือบางครั้งไม่ว่างก็ต้อง ว่างกันไม่ได้ตรงนี้ก็คือปกติทุกคนต้องทำมาหากิน
ใช่ครับ ครับ
แต่ความรู้ที่ได้มานั้นก็ถือว่า เป็นบุญคุณที่ ทุกคนต้องจดจำ
ครับใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าต่างคนต่าง ไม่มีใครจะสามารถรู้ได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ในอนาคตอันใกล้นี้โครงการควันดำนั้นจะเข้มข้นมากท่าน ผมได้ไป ประชุมกับท่านอธิบดีท่านบอกว่า จาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะ ให้เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าคันไหนเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อทะเบียนไม่ได้ห้ามวิ่งเลย ตอนนี้เขาระงับ ในกรุงเทพในพันกว่าคันแล้วไม่ให้วิ่ง
ครับ
พวกเราต้องตั้งรับให้ดี <laughs> ก็ตรวจเข้มมาก
ครับ
ครับเพราะกฎหมายคงจะออกเร็วๆนี้แหละ
ครับ
การควบคุมควันดำถ้าผ่าน พวกเราต้องทำงาน ค่อนข้างจะละเอียดขึ้น
ครับ
เพราะว่าหัวฉีดเนี่ยต้องระวังเลยในรถรุ่นเก่านะฮะ
ครับ
แม้กระทั่งรุ่นใหม่เราก็ต้องหาตัวตัวเสริมช่วยเขา
ครับ
ครับ ก็หลังจาก ผมพูดคุยกับอาจารย์สนธยาเสร็จเรียบร้อยก็คงมอบหน้าที่ให้กับโฆษก ประจำสำนัก รวมช่างโดยใจเหมือนเดิมครับสวัสดีครับคุณเดชาครับ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดชาชิงฉับครับเดี๋ยวอาจารย์สนธยาจะพา
อ่า อ่า
พาดูนะฮะว่าการวางเครื่องแต่ละ
ครับ
รุ่นแต่ละยี่ห้อเป็นยังไงก็ขอมอบหน้าที่ให้ตรงนี้ครับเชิญครับ
ครับ ก็ อ่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะผมชาชิงฉับหรือว่าชาตาคลีชา
ครับผม
โอ้ชื่อเขาเยอะมากนะ
ครับ
วันนี้ก็ยินดีนะครับที่ได้รับเกียรติจากอาจารย์สนธยานะมา
ใช่ครับครับ
แวะเยี่ยมชมกันที่อู่นะเรื่องรถเรื่องราวนี้เราใช้กันอยู่เมื่อสมัยก่อนผมเล่นตลกกันนี่ต้องออกรถคนละคันเพื่อความโก้หรูขับ วิ่งเขาเรียกว่าวิ่งลอกกันฝั่งธนกรุงเทพวิ่งกันเหมือนรถแข่งเลย
ครับ
นะแต่ว่าทุกวันนี้สายตาก็แย่ <laughs> ขับรถงุ่มง่ามหน่อยนะแต่ก็ปลอดภัยปลอดภัยเอ้าวันนี้เรามาเรื่องรถเรื่องรากันเรื่องความปลอดภัยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันอย่างที่ผมบอกนะว่าขับรถมา
ครับ
สุขภาพร่างกายเราก็สำคัญแต่เครื่องสุขภาพของเครื่องยนต์ก็สำคัญถูกไหมครับอ้าวจะแวะมาเยี่ยมชมดูกันหน่อยว่าอ้าตอนนี้มีรถอะไรมา แก้ไขมา ซ่อมบำรุงอะไรกันบ้างครับ
อ๋อ
อ่า
ครับ
อ่าคันนี้เป็นอะไรเอ่ยอาการตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายหนาวหนาวร้อนร้อนสั่น
ก็ อันตีสครับ
เป็นอะไรนะ
อันตีสปีศูนย์แปดครับตัวนี้ศูนย์แปด
อ๋ออันติดปีศูนย์แปดครับ
ครับ ก็ จะเปลี่ยนสายไฟครับ
อ๋อ
นี่จะเป็น มันเป็นรถแท็กซี่แหละรถแท็กซี่ที่ใช้แท็กซี่ปลดป้ายครับปลดป้าย
อ๋อใช่อันติสอันติสส่วนมากทำแท็กซี่กันครับ
ก็ก็จะรู้ๆกันอยู่ว่าสภาพมันมายังไงนะครับ
เออใช่ใช่เพราะว่าใช้งานเยอะหน่อยสมบุกสมบันนิดนึงนะฮะ
ครับมันจะ ใช่ครับ ครับ พวกสายไฟพวกอะไรมันจะกรอบ
อ่ากรอบหน่อย
กรอบหมดอายุครับ
ครับ อันนี้ก็มา
ก็
ดูแลแก้ไขเรื่องของ อ่าส่วนไฟฟ้า
ส สายไฟใช่ครับ ก็จะมาเปลี่ยนสายไฟครับ
ไฟฟ้า
แต่ว่าสายไฟถ้าเป็น
อ่า
ถ้าเบิกใหม่เนี่ยของบ้านเรามันจะแพง
อ๋อครับ
มันแพง ก็
อันอันนี้ทำไงของอาจารย์
ก็ใช้สายญี่ปุ่นครับ แต่ว่าสายญี่ปุ่นมันจะมาไม่ตรงครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
มันจะมาไม่ตรง
อ่าก็ใช้ประสบการณ์ของอาจารย์ของญี่ปุ่น นะฮะมันก็คุณภาพกับ อ่าของไทยนี่มันแตกต่างกัน
อันนี้จะเป็นญี่ปุ่นนะ ครับ
นี่ครับเป็นพวงอย่างนี้ดูไม่สวยนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ถ้าสายใดสายหนึ่งมันขาดหายไปนั่งรถร้อนตาย
ครับ อันนี้จะเป็นญี่ปุ่นครับสายญี่ปุ่น
นะฮะ <laughs> นะ
มาแล้วก็จะ มารื้อทำใหม่ครับรื้อทำใหม่เข้าปลั๊กใหม่ปลั๊กญี่ปุ่นกับบ้านเรามันจะไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ อ๋อปลั๊กไม่เหมือนกัน
ใช่ครับปลั๊กกล่อง
นะคนละขนาด
อี ซียู มันจะไม่เหมือนกัน
อันนี้อาจารย์ก็ต้องใช้ก็เรียกว่าประสบการณ์นะครับในการดัดแปลง
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าของมันคุณภาพ
ใช่ครับ
เพียงแต่หัวมันไม่เท่ากันอ่า
มันจะไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเราก็มาแปลงเอาสามารถแปลงได้ช่างไทยเก่งครับ
ใช่ครับไม่เหมือนไม่เหมือนกันกับบ้านเรา
นะฮะ
อันนี้ก็
นะครับเราก็ต้องอให้ความไว้วางใจกับ ช่างนะครับเรื่องของการอ่ะนี่เรื่องของไฟฟ้า
ครับอันนี้
นะครับอีกด้านหนึ่ง
อันไหนครับ
ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็สตาร์ทไม่ติดครับเขา
สตาร์ทไม่ติดนะ <laughs> ปลุกไม่ยอมตื่นนะ
ไม่ อันนี้ผมไม่ได้ทำเป็นอู่อู่เพื่อนเขาเขาส่งมาให้
ส่งมาให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
มาช่วยดูแลหน่อย
แต่ว่ายัง
คือปกติช่างก็จะแชร์แชร์กัน
ใช่ครับ
อ่าแชร์แชร์กัน
คือถ้างานเขาไม่จบเขาก็
นะไม่จบก็มาเออช่วยช่วยกันเหมือนนักเรียนรุ่นเดียวกันนะช่วยช่วยกันดูกันบ้านเนาะ
ก็มา ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ดูครับ <laughs> ตามคิว
<laughs> นะครับ เออช่วยดู <laughs> ช่วยดูกันบ้านกัน
<laughs> ตามคิว
ธรรมดาเราก็เรื่องเรื่องชวนหัวผมคุยแบบเอ่อตลกตลกชวนหัว
ครับ ครับ
ถ้าหลักวิชาการมากคนมันก็จะเออเดี๋ยวคนฟังแล้วงงๆอยู่แล้วก็เอาเอาไม่ให้ซีเรียสมาก อ่าตรงนี้จอดอยู่นี่เป็นอะไรครับเนี่ย
นะครับ อ๋ออันนี้โฟล์ค ทรานสฟอร์เมอร์มีปัญหาเครื่องเกียร์ครับ
เรื่องเกียร์เหรอ
ใช่ครับ
เกียร์รูดหรือว่ายังไงครับ
ตอนนี้เกียร์มันล็อกเกียร์สามครับ
เกียร์เดี๋ยว
ล็อกเกียร์สาม
อาจารย์ขอโทษนะ
ครับ
เกียร์รูดออกเพราะว่าถ้าเกียร์เป็นหู้เลยแย่เลย ขอโทษนะครับ
ครับ
ขอโทษท่านผู้ชม มันก็อดไม่ได้ว่าผมตลกนะฮะ
ครับ ครับ
ผมไม่ใช่นักร้องหรือว่าดาราหรือดาราก็พูดเล่นตลกกันนี่ตลก คือว่าไม่อยากให้มันลืมไง
ครับ
ก็เลยต้องพูดไว้เดี๋ยวก็จะหาว่าเอ๊ะระดับอาจารย์นึงพูดอะไรไม่ขำ เกียร์เป็นหู้เนี่ย ไปรักษาเอาเองแล้วกัน
ครับ
<laughs> ที่อู่ไม่รับนะ อ้าวรถโฟล์ค
อันนี้มันล็อกเกียร์สามนะครับ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ตรวจซ่อมครับ
ครับ อ่ายังไม่ตรวจซ่อม
ก็ตามคิวครับ
รอรอรอตามคิวนะ
ใช่ครับ
ไอ้คันนู้นเป็นอะไรครับนู่นน่ะ
ตัวไหนครับ
คันดำๆนู่นน่ะอ่าน่ะ
อ๋อแคมรี่เลยครับ
คัมรี่
แคมรี่กล่อง อี ซี ยู พังครับ
อี ซี ยู คือ
ก็กล่องควบคุม
สมองกล
ใช่ครับ ชื่อเต็มเขาก็ Electronic Control Unit
อ๋อนึกว่าอีจันอีจันนั่นอ่านข่าว <laughs> Electronic Control Unit
Unit ครับ Unit ที่แปลว่าหน่วยครับในรถยนต์มันก็จะมีหลาย
อ่าหลายยูหลาย
หลาย
unit
หลาย unit ครับ
หลาย unit
มันก็จะเรียกตาม
ห้อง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 แถวนี่ก็เป็น
ชื่อมันไป
unit เหมือนกันแฟลตนี่ก็เป็น
ใช่ครับ
unit
ครับ
อพาร์ตเมนต์ก็เป็น unit
ครับ
คือเป็นเป็นส่วนส่วนเป็นชิ้นๆไป
ครับ รถยนต์ก็จะมี
อ่า
อี ซี ยู เครื่องยนต์
ครับ
อี ซี ยู เกียร์
ไอ้พวกนี้บางทีรุ่นใหม่นี่ก็ต้องศึกษาเป็นเอ่อโปรแกรมใช่ไหม
อี ซี ยูเบรก ใช่ครับก็ต้องมีข้อมูลมี
ต้อง เป็นเป็นโปรแกรมข้อมูลบางทีมันเอ่อข้อมูลเขาเรียกว่าเบอร์ต้องจูนอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องต้องใช้ใช้โปรแกรมยิงเข้าไป
ครับ
อ๋อนะครับ
คือถ้าไม่มีก็ก็ซ่อมรถยากครับทุกวันนี้
อ๋อซ่อมรถยากสมัยนี้คือว่าช่างต้องมีการ เอ่อศึกษาที่เรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาแต่น้ำมันเครื่องเลอะๆเลอะอย่างเดียวไม่ใช่นะครับว่า เอ่อต้องมองช่างเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นระดับอาจารย์นะครับ สอนลูกศิษย์ลูกหาหลายคนซ่อมรถนี่ต้องรู้อ่านภาษาอังกฤษเป็น นะครับ ต้องเอ่อแปลได้นะต้องรู้เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ด้วย
ใช่
อ่าอันนี้ก็เรียกว่าช่าง เดี๋ยวนี้ก็เรียกอาจารย์กันนะครับ เดี๋ยวบอกโอ้เป็นช่าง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 มันธรรมดาเดี๋ยวนี้ต้องเรียกอาจารย์นะครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอ่าสำหรับอาจารย์สายันเอ๊ะสนธยา
สนธยาครับ
<laughs> อาจารย์สนธยานะนึกนึกว่าสายัน
ครับผม
นะครับ วันนี้มีอะไรฝากถึงลูกค้าที่จะมาใช้บริการบ้างนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างอ่าอธิบาย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น งานแก้ปัญหาครับ
แก้ปัญหา
ใช่ครับงานแก้ปัญหาจะส่วนใหญ่
นะครับ
ก็คือ
ครับ
อู่พักพวกหรือว่าอู่เพื่อนฝูง ทำแล้วไม่จบ
อ่า
อยากให้ช่วยก็
อ่าแนะมาได้
ก็เอาเข้ามาครับ แต่ว่าก็
อ่า
ก็ต้องให้เวลา
ให้เวลานิดนึงครับผม
ใช่ครับ บางงานมันก็ เสร็จไวบางงานก็อาจจะช้าบ้าง
ครับ
ก็ตามอาการครับ
ครับ
ครับ
แล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการบำรุงรักษาของเครื่องยนต์บ้าง นะ
เครื่องยนต์มันก็มีพวกสารหล่อลื่นก็ปกติครับ
อ่าสะ
ที่เราใช้กันอยู่
ครับกับผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะ
ครับ ครับ
พวกล้างหัวชงหัวฉีดอะไรพวกนี้นะครับนะ
ครับ
แล้วก็เรื่องเกียร์ด้วยนะครับก็ฝากไว้นะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์
ครับ ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ติดตามรับชมกันนะครับ ลูกค้าหรือว่าช่าง ด้วยกันก็แล้วแต่นะครับ ที่ติดตามรับชมรายการของเรานะครับ ก็ขอทุกท่าน นะครับ ได้ดูแลรักษาเครื่องยนต์ของท่าน นะครับด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็ เป็นกันเองกับลูกค้านะครับ
ครับ
วันนี้นะขอบคุณอาจารย์สนธยามากครับนะสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับ อู่สนธยาเซอร์วิสแอนด์พาร์ท อู่ในเครือของชมรมรวมช่างด้วยใจ และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์สอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ขอขอบคุณอาจารย์เดชา ชาชิงฉับมาเป็นพิธีกรหลักในวันนี้ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุขประธานชมรมรวมช่างด้วยใจสำหรับ อี พี นี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวติดตามชมใน อี พี หน้าว่าอาจารย์ใหญ่และอาจารย์เดชา จะพาไปตะลุยที่ไหนในเครือของชมรมรวมช่างด้วยใจ ติดตามรับชมใน อี พี ถัดไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel และฝากติดตาม Facebook ใหญ่ยนต์จูนนิ่งทั้งสองเพจ ตาคลีและระยอง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ